ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณแม่น้องสไปซ์และน้องทอฝันนะคะอ่ะจะเห็นได้ว่าวันนี้เรามากับ
มาม่าเผ็ด
มีเกาหลี
มาม่าเผ็ดนะคะ เผ็ดมากๆเลยนะคะ ซึ่งรสสีดำที่เรากินไปแล้วมันเผ็ดมากของป้าป๋านะคะ ของน้องสไปซ์ก็จะเป็นสีชมพูของน้องทอฝันจะเป็นสีเขียวและของคุณแม่จะเป็นรสชีสสีเหลืองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ปกติน้องสไปกินเผ็ดได้แต่อะไรนะน้ำพริก
แต่วันนี้มันเผ็ดมากนะคะ มาดูกันว่าเราจะกินได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ชมพู่ค่ะอันนี้ชมพู่นะ
อ๋อแก้เผ็ดใช่ไหมคะอ่ะทอฝันชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ ว่ามันเผ็ดมากขนาดไหน มาเริ่มกันเลย
หนูยังไม่เคยลองกินเลย จืดแต่ของหนู
มันก็ อร่อยนะคะ แต่ว่ามันเผ็ดไปนิดนึงนะคะ
อร่อย
ซึ่งของน้องสไปซ์ก็ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มจนหมดนะคะ น้องทอฝันก็เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มหมดนะคะ
อร่อยอ่ะ
แต่ว่าก็อร่อยนะคะ เส้นเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ อู้ของน้องทอฝันจะออกเขียวๆนิดนึงนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ
ของหนูจืดอร่อยมาก
จืดอร่อยเพราะว่าแม่ใส่พริกให้นิดเดียวนะคะ กลัวมันเผ็ดมากๆ กลัวน้องจะไปกินไม่ได้ สรุปก็คือเผ็ดจริงนะคะ อยากชิมของคุณแม่ไหมคะ
ไม่อยาก
กลัวมันเผ็ดใช่ไหมคะ
กินเผ็ดไปแล้ว
งั้นบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อร่อยค่ะ confirm
เดี๋ยวเรามาลองกินกันก่อน
confirm ไหมคะ
confirm ค่ะ
บ๊ายบาย
เรายังไม่จบที่
อ่ะถ้าเผ็ดชิมอันนี้ค่ะ
กินหน่อย
ให้พี่ไปกินด้วยหน่อยค่ะ มันเผ็ดนะคะ <laughs> เผ็ดระดับนี้ไปเลยค่ะ ระดับมากๆไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ระดับความเผ็ดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
น้องสไปไม่ได้
นี่ของน้องเหมือนก็มีพิมพ์นะคะนี่ค่ะสีค่ะ
น้องสไปก็ไม่ได้เผ็ดนะคะ เพราะน้องสไปเป็นคนชอบกินน้ำ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย